เอ แอล ครับ หมายเลขคันเบ็ดสองแปดเจ็ดปลายี่สกไซส์งามๆ ทำยังไงครับ ชนแล้วครับ รอน้ำหนัก สามจุดห้าเก้า มีช่องอยู่นะครับมีช่องครับผม
ย้อนแล้ววะ ตัวใหญ่แล้วน่ะเด็กยังครึ่งแล้ว
รุ่นเดียวกันได้รุ่นรุ่นเดียวกันเป๊ะเลย รุ่นเดียวกันเลยครับตัวนั้นเลย
หมายเลขคันเบ็ดครับหนึ่งศูนย์สามชุมพรเชิญครับ
รุ่นเดียวกันเลยวะ ใหญ่กว่าอยู่ ฮะ
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าชนละบัดนี้ เซ็ตว่าปะเนี่ย บ่บ่เสร็จ
โอ้โหมีสวายใหญ่มานั่งเล่นแถวนี้ตัวหนึ่งครับ
เขาก็เอาขึ้นมาเบิ่งได้นี่เอาขึ้นมาเบิ่งได้บ่ผิด